สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ครูนะคะก็มีตารางการสอนออนไลน์นะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ ซึ่งเป็นเรื่อง Save Our Planet ก็คือการช่วยโลกของเราในตามตารางเนี่ยค่ะ ของป .หก เนี่ยเราจะเรียนนะคะ สัปดาห์แรกเป็นใบงานที่ หนึ่ง และเป็นใบงานที่ สอง เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Save Our Planet ตามที่ครูบอกไป Save Our Planet มีอะไรบ้าง เช่น Turn off the tap นั่นคือการปิดก๊อกน้ำนะคะ ในยามที่เราไม่ได้ใช้แล้ว สอง ค่ะ Turn off the light when you are not in the room ก็คือให้เราเนี่ยนะคะปิดไฟในขณะที่เราไม่อยู่ในห้อง นักเรียนจะสังเกตนะคะจากใบงานตรงนี้ในใบงานเนี่ยค่ะจะมีประโยคแล้วก็จะมีตัว A B C D นะคะให้เรา match ก็คือการจับคู่กับภาพด้านล่าง นักเรียนสามารถนำคำศัพท์เหล่านี้นะคะ มาจับคู่กับภาพด้านล่างโดยการเขียนเป็นตัวลงไปค่ะ A B C D แล้วแล้วแต่นักเรียนนะคะ ทีนี้นักเรียนจะสามารถรู้คำศัพท์ได้อย่างไร นักเรียนสามารถเปิดดูใน dictionary ค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอ่าเป็นหนังสือเรียนที่เป็นหนังสือเกี่ยวกับใบความรู้นะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถติดต่อครูได้โดยตรงค่ะ เรามีหลายช่องทางค่ะ Messenger เรามี ไลน์ เรามีหน้า Facebook ที่เราสามารถติดต่อกันได้ หรือจะโทรศัพท์หาครูก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้นะคะครูจะมาพบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ